สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูหม้อหุงข้าวมาฝากกันนะคะ วันนี้ขอเสนอนี้เลยค่ะ ข้าวผัดไข่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนำน้ำมันนะคะ ใส่ไปในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็รอจนกระเทียมร้อนนะคะ เดี๋ยวพัดจะขออนุญาตเอาใช้ผ้าจับหม้อแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ดังโค้งเค้งโค้งเค้งนะคะ ตอนนี้นะคะ กระเทียมของเราก็เริ่มหอมแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ คนให้ไข่แตกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ พัดจะใส่ไส้กรอกไปด้วย ก็คือมันจะได้สุกเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความสวย ความน่ารับประทานนะคะ ด้วยมะเขือเทศลงไปเลย เพราะว่ามันอาจจะสุกช้านิดนึง แล้วก็ คนค่ะ เริ่มติดหม้อเหมือนกันนะคะเนี่ย หม้อไฟจิ๋วใบนี้นะคะ มันจะค่อนข้างเล็กมากนะคะ ก็ เหมาะสำหรับทำทานคนเดียวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีหม้อใบใหญ่ก็ดีเลยนะคะ จะได้ทำทานได้หลายๆคนนะคะ วิธีการก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขอปรุงรสไปเลยนะคะ ด้วยซอสปรุงรสนะคะ ว้ายหยด แอบหยดจ้า ขอใช้ฟองน้ำเช็ดนะคะ ก็ น้ำมันหอยค่ะ สำหรับรสชาตินี่คือเพื่อนๆก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะใส่น้ำตาลอีกเล็กน้อย โอเค คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวพัดจะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ วันนี้พัดจะเป็นข้าวขาว ผสมไรซ์เบอร์รี่นะคะ มันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หม้อมันเล็กแล้วมันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ หม้อจิ๋วสมชื่อจริงๆค่ะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ อุ๊ยแอบหก คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ยากนิดนึงขอจับตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ตัว มะเขือเทศ ไข่ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวผัดไข่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ